สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้ผมได้คลิปนี้ไอ้พระองค์นี้มาจากนาผมมาทำให้ดู อ่าเห็นไหมเห็นหลังไหมที่ผมทำให้ดูในคลิปก่อนหน้านี้ หลังอย่างเงี้ยแท้ไหม พี่ๆเพื่อนๆเคยเห็นหลังเนี้ย ในพระก่อน สองพันห้าร้อย ไหม ที่สร้างไม่ใช่ดิพระสร้างหลัง สองพันห้าร้อย ไม่มีหรอกเนื้อเนี้ย แต่พระที่คุณเห็นหลังใหม่ๆกันนะอย่างหลวงพ่ออย่างหลวงพ่อลุงวัดท่ากระบือเนี่ยจริงๆเนื้อเขาก็ประมาณเนี้ยแต่พระส่วนใหญ่มันล้างกันไงพอมาล้างกันปุ๊บความเก่าคุณไม่เห็นกันแบบเนี้ยคุณก็เล่นกันไม่ถูกพอคุณเจอกันแบบนี้ แต่มันไม่เหมือนกับสากลที่เขาเล่นที่เขาขายกันง่ายที่สุดเขาก็ตีพระองค์นี้เก๊ ง่ายไหมง่าย พอเรามาดูหน้า ผมซูมให้ดูเหมือนพระเซียนเขาไหม เหมือนไหม เหมือนไหมเนี่ยเส้นเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาฬิกาไม่มี ที่ว่าเล่นกันเป็นสากลเส้นเนี้ยไม่มี เส้นนี้ไม่มีเห็นไหม แล้วพระหน้าเนี่ยเหมือนในพิพิธภัณฑ์ไหม เหมือนไหม เห็นไหมมีการหดตัวของหุ่นเทียนบี้ไปที่บัวบี้ไปที่หน้าหน้าพระเขาไม่ใช่หน้านี้ และที่เซียนชอบมาบอกเนี่ยจะมีจะมีรอยเนี่ยรอยบ่องตรงเนี้ยบ่องตรงเนี้ยมันคือการที่เขาเนี่ยบีบตรงนี้นี่จับบีบตรงนี้นี่บีบตรงนี้แล้วแต่งหุ่นเทียนหรือเป็นการบีบแล้วเสียบช่อชนวนมันก็เลยมีการเกิดร่องบุ๋มตรงนี้เห็นไหมเล็กๆนี่แล้วก็ตรงนี้นี่เกิดจากเครื่องมือเขาเกิดจากเครื่องมือเขา โอเคไหมนี่ดูการบิดของพระเห็นไหม เห็นไหม นี่ แท้นับหนึ่ง แท้แต่แท้จะไก่โหเอางี้ดีกว่าแท้จะไก่โห คุณหนีอะไรได้อะคุณหนีคุณจะหนีอะไรก็หนีได้คุณหนีความจริงไม่ได้หรอกครับ เนี่ยคุณดูความเก่าดิ คุณดูโลหะที่ผสมดิ เห็นไหมคุณดูคราบไคลที่เกิดขึ้นมาดิเก่าขนาดไหนคราบไคลนี้เกิดขึ้นอย่างนี้มาได้อะ ถ้าคุณบอกคราบไคลมันทำได้อะ คุณไปทำอย่างนี้มาขายดิ ใช่ไหมถ้าทำได้ทำไมเขาไม่ทำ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 พระพิมพ์หน้าสากลมาขายอะ ทำอย่างนี้มาขายทำไมอะ เรามารอดูรอนี่มาดูจานหลัง เห็นไหมจานตัวเทาะ เก่าไหมนี่ ปู่เพิ่มปู่บุญปู่เพิ่มหรือปู่บุญผมไม่รู้ว่าคุณดูในการเชื่อมหูคุณดูน้ำประสานดิน้ำประสานเงินเก่าเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย คุณดูความยับของเหรียญนี่เห็นไหม เก่ายันในหูเหรียญนะเห็นไหม เนี่ยดู เห็นไหมครับ รอยประกบข้างไม่มีหรอกมันไม่มีก็ได้มันจะมีก็ได้ องค์นี้ผมมองว่าก็มีลายๆอยู่นะเห็นไหมเห็นไหมเห็นร่องนี่ไหม เห็นร่องนี่ไหมครับเห็นไหมจะมีร่องวิ่งมาตลอด เห็นไหมครับมาผมให้ดูอีกข้าง เดี๋ยวผมให้ดูหน้าพระ สูงไม่ค่อยติดไม่รู้เป็นไรนะครับ คือผมเปลี่ยนตัวไอ้นี่มาใหม่ด้วยไอ้ตัวกรอบมาใหม่ไอ้ตัวกระจกมาใหม่ลูกมันทำจอแตก นะครับภาพผมก็เลยดูจากฝั่งของผมอะก่อนที่จะปล่อยคลิปไปบางทีผมก็ดูภาพไม่ค่อยชัดนะแต่พอปล่อยคลิปไปหลายๆคลิป อันนั้นมันก่อนทำก่อนก่อนทำเอ่อกรอบไอ้ก่อนทำหน้าจอมาครับตอนนี้ผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยเห็นไหม เห็นร่องเห็นร่องไหมเห็นร่องของการประกบไหมเห็นไหมเห็นร่องไหมเนี่ย เห็นร่องนี้ไหมครับเนี่ยเล็กๆเนี่ยตรงกลางเนี่ยเห็นไหมวิ่งเนี่ยเป็นทิว เนี่ยคือช่อชนวน เห็นไหมครับ เรามาลองดูหน้าพระกัน เนี่ย หน้าบีบีจะหุ่นเทียนอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ย ความยับของพื้นเหรียญเนี่ยแท้ไหม ดูน้ำประสานแท้ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ จะได้อธิบายถูกพอดีจอผมมันมันโฟกัสไม่ค่อยขึ้นนะนะ ผมก็เลยจะยากในการอธิบายนิดนึงอ่ะจอมันติดกันติดกันลอยมาด้วยอ่ะ เห็นไหมครับ เนี่ยความคมนะดูด้านดูด้านข้างนะ เห็นไหม เห็นดูข้างแขนนี่ไหม เห็นเห็นการยับตัวของโลหะไหมครับ คราบไคลที่เกิดขึ้นเก่าไหม เส้นใต้มือคุณดูไว้เนี่ย เห็นไหมครับ เห็นไหม บางทีอ่ะเขามันเกิดจากการแกะแม่พิมพ์อะครับสมมุติว่าเขาต้องการทำ center part เนี่ยเขาก็จะทำตี center ตรงนี้ขึ้นมาเป็นเป็นสเก็ตมาก่อน มันก็เลยจะเกิดตำหนิที่อยู่ลักษณะตรงกลาง นะฮะส่วนส่วนบางอย่างที่มันเกิดขึ้นนะมันเกิดจากการแต่งหุ่นเทียนหรือบางทีมันอาจจะเกิดจากการเศษเศษอะไรที่มันเกิดขึ้นมาได้แต่บางอย่างอย่างใต้ตรงเนี้ย มันเกิดจากเส้นที่เขาจะวาดวาดพระ ในในหุ่นเทียนอะแล้วมันเกิดจากการที่เขาเก็บ เก็บเส้นล่างอ่ะเขาไม่ค่อยเก็บเส้นล่างหรอกมันก็จะมีปัญหาตรงเนี้ยมีเส้นตำหนงตำหนิฉะนั้นมันก็เป็นจุดสังเกตที่ว่าเราใช้สังเกตให้ดูพระได้ เนี่ย ไม่รู้จะอธิบายอะไรแล้วอ่ะ คือพระเขาแท้แท้แท้แต่ไก่โหอ่ะมันก็เลยแบบผมทำคลิปบางทีผมก็จะอธิบายยังไงว่าแท้ขนาดเนี้ย เนี่ย ผมก็ ดูไปเรื่อยๆอ่ะแท้ไหม เนี่ยหน้าเหมือนในพิพิธภัณฑ์ไหม หน้าเหมือนพระเซียนไหมอ่ะเนี่ยดูดิดูความเก่า อืมเนี่ย อืมเนี่ยผมอยากได้มากเลยของคุณอาเนี่ยโอ้โหนี่ผมนี่บอกเลยคุณอาครับขอเหรียญเจ้าสัวสักเหรียญได้ไหมครับคุณอาเงียบ คุณอาเงียบแต่ผมขอโต๊ะกลางมาละ ผมไม่รู้อะเดี๋ยวผมก็ต้องขอให้ได้ละสักเหรียญนึงอะพิมพ์เนี้ยผมไม่มี เนี่ยคุณดูความเก่าของดิ แต่คุณอาเขาก็ไม่กล้าไปขายเซียนนะเพราะว่าบางทีผมเข้าใจนะผมบอกว่าคุณอาพระบางอย่างถ้าคุณอาขายไปเนี่ยพระที่เหลือคุณอามันจะกลายเป็นพระไม่ชัดเจน ถูกไหมเพราะพิมพ์มันได้แต่เนื้อเขาไม่บอกว่าไม่มีในสารระบบส่วนพิมพ์บางพิมพ์เนี่ย ที่คุณได้มาคุณอาได้มาจากบ้านเดียวกันนะ ใช่ไหมครับมันจะกลายเป็นเก๊ถามทำไมถึงเก๊อะก็อันเนี้ยพิมพ์มันไม่เหมือนกับที่เขาบอกว่าสากล ถ้าคุณอาเนี่ยอยากจะขายขายแค่บางส่วนไปแล้วคุณอาเก็บไว้ เก็บเอาไว้ต่อเนี่ยเดี๋ยวพอพระมันชัดเจนขึ้นมาคุณอาก็ก็แล้วแต่มันก็ไม่ใช่พระเราเราก็แค่แนะนำนะครับ มันก็เนี่ยมันก็เลยจะกลายเป็นพระบางอย่างเนี่ยต่อให้อยู่ในกล่องเดียวกันมานานเนี่ยถ้าเราขายบางส่วนออกไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นอันเนี้ยเก๊อันนี้พระยังไม่ชัดเจนนะครับยังไม่เล่นกันแต่หน้ามันใช่อ่ะคุณจะหนีอะไรคุณก็หนีได้อ่ะ เนี่ย เห็นไหมแต่พระเขาบางบางกว่าสากลน่ะต่อให้หน้าเขาได้เห็นไหม บางคนก็ยังบอกเลยเออแปลกเนอะพระในพิพิธภัณฑ์หน้าไม่เหมือนกับที่เขาเล่นกันอยู่ในสากลอ้าวคุณก็ดูดิอ่ะ เนี่ยหน้าเหมือนในตู้พิพิธภัณฑ์ไหม เนี่ย พระของคุณอาส่วนใหญ่อะหน้าเนี้ย เขามีหน้าพิมพ์อื่นด้วยนะที่คมๆของผมอะแบบของผมเขาก็มีนะ อ่าจุ่มรักจุ่มอะไรมาเห็นไหมผมบอกคุณอาถ้าคุณอาขายอย่างนี้ไปนะพระชุดอื่นคุณอาจะกลายเป็นเก๊ทันทีเลย อ่าแต่ถ้าเกิดเขาอยู่รวมกันนะคนก็ต้องคิดแล้วเฮ้ยทำไมพระชุดนี้มาอยู่รวมกันได้แล้วทำไมความเก่าของเขาเนี่ย มันคนละเนื้อนะต่อให้พระเขาคนละเนื้อนะแต่ความเก่าของเขาอะมันมาจากเก่าเก่าแบบในยุคเดียวกันอะ คุณก็ต้องสงสัยแล้วเนี่ยพอผมเห็นอย่างเงี้ย ซึ่งผมไม่มีในมือแต่อีกชุดหนึ่งของคุณอาเป็นพระเจ้าสัวเหมือนกันแต่ผมผมมามีในมืออยู่แล้วพอผมเห็นอันเนี้ยคือเขาแท้อยู่แล้วนะ แต่ถ้าเกิดเราตัดในในในความที่ว่าเราดูพระไม่เป็นไปอ่ะพอเราเห็นอย่างเงี้ยปุ๊บเฮ้ยความเก่าเขาได้กันอ่ะพระมันก็ต้องแท้ ต้องแท้ไปโดยปริยาย นะครับแพ้ไปโดยปริยาย ครับ เนี่ย ดูพระมันไม่ยากหรอกถ้าเราดูบนพื้นฐานของหลักความจริงอ่ะ เห็นไหมฮะส่วนใครจะบอกว่าเก๊เนี่ยถ้าเก๊ปุ๊บดูหลังอย่างเดียวอ่ะ ผมถามนะ คุณบอกว่าเนี่ยพิมพ์นี้ไม่มีอะไรไม่มีเนี่ยตำหนิอย่างผมมาดูไม่ได้งั้นงี้บลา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 ผมถามหน่อยถ้าคุณดูตำหนิถ้าเมื่อไหร่ผมเอาพระเนี่ย ไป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 ขูดเอาหน้าออกให้หมดเนี่ยเหลือแต่หลังเนี่ย หลังสึกๆลางๆเนี่ยแล้วคุณเห็นหลังอย่างนี้เอ้ยหน้าสึกๆลางๆเลยเอาหน้าพระออกคุณเห็นหลังเนี้ยเก่าไหมเก่า แล้วผมถามว่าถ้าเกิดคุณไม่มีมาตรฐานในการดูพระเนี่ยแล้วคุณมามาโกหกชาวบ้านเขาอยู่อย่างเงี้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้มันเก๊เก่าโน่นนี่นั่นแล้วความเก่ามาได้ในยุคเดียวกันกับพระแท้ คุณจะพูดยังไงอ่ะถูกไหม ถูกไหมแล้วพอพระเนี่ยเขาใช้กันมาจนสึกแขวนเปลือยเลี่ยมมีหูเนี่ยแขวนไปเปลือยกันมาเนี่ยพอพระเขาสึกหมดอ่ะปุ๊บเนี่ยมันเหลือแต่ความเก่าของเนื้อโลหะที่เขาเก่าตามอายุเหมือนเงินพ้นด้วงอ่ะ ต่อให้เก่ายังไงมันก็กลมต่อให้ใช้ยังไงมันก็ยังกลมเขาก็ดูว่ามันกลมมันเก่าไหม ใช่ไหมแล้วมีรอยบ้างแบบที่แบบที่โอ๊ตบอกอ่ะพอใช้ไปนานๆรอยบ้างบอรอยบ้างมันเริ่มหายไปเนื้อเงินมันได้เนื้อเงินแบบเดียวกับที่มันมันในยุคนั้นไหมอ่ะมันใช่มันก็คือแท้ ก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก ถูกไหมครับ นั่นแหละเล่นพระอย่า อย่าไปหลอกชาวบ้านเขาเยอะสำหรับคนที่ยังยังหลอกชาวบ้านเขาอยู่นะผมไม่ได้พูดถึงเซียนนะ ผมไม่ได้พูดถึงใครอะเนี่ยพูดกันอะพูดกันจนบนหลักความจริงกันดีกว่าครับ เล่นพระนะครับ อืมนรกได้ไม่กินกระบาล คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับคุณอาครับขอ <laughs> โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ